สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
มาตามถือพาน ถือพาน ถือพาน ว่าตามมันที่เราไหว้ขออาจารย์นะนี่ขออุปัชฌาย์ อุปัชฌาโยเม
อุปัชฌาโยเม
ภันเตโหหิ
ภันเตโหหิ
อุปัชฌาโยเม
อุปัชฌาโยเม
ภันเตโหหิ
ภันเตโหหิ
อุปัชฌาโยเม
อุปัชฌาโยเม
ภันเตโหหิ
ภันเตโหหิ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ขอท่าน
ขอท่าน
จงเป็นพระอุปัชฌาย์
จงเป็นพระอุปัชฌาย์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ขอท่าน
ขอท่าน
จงเป็นพระอุปัชฌาย์
จงเป็นพระอุปัชฌาย์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ขอท่านจงเป็นพระอุปัชฌาย์
ขอท่านจงเป็นพระอุปัชฌาย์
ของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิ
ของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด
ด เชิญครับไปถวายเครื่องสักการะมาลัยพร ไปคนหัวแถวเข้าไปก่อน ไม่ต้องไปต่อแถวนะ ตรงนี้ เข้าไปใกล้ๆ นิมนต์อาจารย์มาช่วยรับด้วยครับ อาจารย์อยู่ฝั่งนู้น เรื่องเสียงรับต่ออีกที เดี๋ยวซ้ายมากลับเข้าที่ ต่อไปกล่าวคำขอบวช พร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสั สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอตามะยัง ภันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามะ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ อุปาสิกัตตา อัมเห ภันเต สังโฆ ธาเรตุ อัชฌัตถัพเพ ปานุเปตัง สรณังคตา ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ ขอถือพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานแล้ว พระองค์นั้นด้วย พระธรรมด้วย พระสงฆ์ด้วย ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกถึง ข้าแต่สงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงทรงไว้ ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลาย ว่าเป็นผู้บวช เป็นอุบาสิกา ผู้ถึงซึ่งสรณะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนตลอดชีวิตเทอญ Mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭha sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭha sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭha sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
มิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิฏฐิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนามาลาคันธวิเลปนะธารณมันดนะวิโภทนฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิถูกทัสนะมาราคันธวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐ สิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ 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 ภันเต
ก็ขออนุโมทนา ต่อ คณะ อุบาสิกา มีจิตศรัทธาเข้ามาบวช ในคราวครั้งนี้ เมื่อสักครู่นี้ ตั้งใจสมาทานว่าจะบวชตลอดชีวิต สมาทานไปแล้วนะ มีคำว่าตลอดชีวิต เราก็จะ ลาไม่ได้ สาธุโกปัปปชานามะ บวชดีนักแล ก็ เป็นผล สืบเนื่องมาจากการ เข้ามาศึกษาพระไตรปิฎก แล้วก็เกิดศรัทธาขึ้นมา เกิดศรัทธาแล้วก็อยากจะ บรรพชาอยากจะบวช โดย สมาทาน ศีลแปด เป็นผู้ ยกระดับตนเอง เข้ามาอยู่ใกล้พระรัตนตรัยมากยิ่งขึ้น จาก ศีลห้ายกระดับมาเป็นศีลแปด การ ประพฤติปฏิบัติ ก็ จะมีการสำรวมมากขึ้น ในการ เข้ามา บวชในคราวครั้งนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนั้น ประสบ ความสำเร็จ ที่แต่ละท่านแต่ละท่าน ประสงค์ไว้ ประสงค์สิ่งใด ในการบวช ในการเข้ามาศึกษาในการมาปฏิบัติ ก็ให้ ประสบความสำเร็จ ก็คือ ธรรมะก้าวหน้ายิ่งขึ้น การศึกษา พระธรรมวินัย เข้าใจมากยิ่งขึ้น นี่คือความสำเร็จใน ชีวิต ของการเข้ามา สู่พระธรรมวินัย สำเร็จขั้นสูงสุดก็คือเข้าถึงธรรมบรรลุธรรม ในการจะเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมนั้นก็ ต้อง มีความเข้าใจ แล้วก็ เน้นการประพฤติปฏิบัติ เป็นอย่างจริงจัง ก็จะทำให้เรานั้น เข้าถึง หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ ก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะขอให้ทุกท่านนั้น มี ความเจริญก้าวหน้าในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกทุกท่านทุกท่านด้วยกันทุกท่านเถิด
สาธุ
ลืมตลอดชีวิตนะ